คำว่าอนันต์ก็คือไม่รู้จบ ไอ้อย่างคอมพิวเตอร์มันยังมีไอ้ memory ใช่ไหม
ค่ะ
เออมีจำกัดใช่ไหมแต่จิตของเราไม่จำกัด ก็อาจารย์มองสุตตาทิพย์ยังมองไม่จบเลยว่าตัวเองเกิดมาเป็นอะไร แล้วก็ในครั้งพุทธกาลเนี่ยก็มี มี ภิกษุสาวก ภิกษุณีสาวกเนี่ยคือสาวกของพุทธเจ้าเนี่ย
ค่ะ
พระโมคคัลลาพระสารีบุตร ระลึกชาติได้ยาวไกลที่สุด เพราะจิตมัน record
ค่ะ
พระพากุละ พระยโสธรา ระลึกได้ยาวไกลที่สุดที่เขาเรียกมหาอภิญญา
ฤทธิ์ อ๋อ
ก็มีอยู่สี่องค์เท่านั้นเอง
ค่ะ
นั่นแหละครับจิตมัน memory ไว้ แล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยนะ
อืม
มีความเป็นสัพพัญญูท่านระลึกได้ไม่มีสิ้นสุด
คืออนันตชาติ ตอนนี้
มีจริงครับ
คือคือตรงนี้แล้วพอ
มีจริง
พออาจารย์พูดตรงนี้ พูดถึงความหลุดพ้น
อืม
หลายๆคนบอกว่ายาก เป็นไปไม่ได้ ถ้าจะทำณปัจจุบันนี้ อาจารย์คะ
หลายคนพูดว่ายากถูกครับ
ค่ะ
แต่น้อยคนพูดว่าไม่ยาก <laughs> ไม่ยากก็คือคนที่มีบุญบารมีสั่งสมมาเนี่ยไม่ยาก ก็ทำจนกระทั่งจิตมันเข้าถึงปัญญาเห็นแจ้ง
ค่ะ
เพราะในการปฏิบัติธรรมเนี่ยเรามีอยู่สองตัวที่จะต้องปฏิบัติคือ แต่เป็นภาคปฏิบัตินะทฤษฎีไม่ได้นะ อ่านตำรับตำราไม่ได้
ค่ะ
คือปฏิบัติสมถกรรมฐาน ถ้าผลถูกตรงนะจิตต้องตั้งมั่นเป็นสมาธิ นะจะเป็นกนิกะอุปจาระหรืออัปปนาก็ใช้ได้
ค่ะ
ถ้าผลถูกตรงนะ
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งคือวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าผลออกมาถูกตรงต้องเกิดปัญญาเห็นแจ้ง ไอ้ปัญญาเห็นแจ้งตัวนี้มันเห็นไม่เหมือนกับไอ้ปัญญาทางโลก ปัญญาทางโลกมันเห็นไม่แจ้ง คำว่าเห็นแจ้งคือเห็นเหตุเห็นผลถูกตรงความจริงก็ปรากฏ วันนี้จริงอีกหมื่นปีแสนปีก็จริง แต่ปัญญาที่เราเรียนสุตตกจินตาในทางโลกเนี่ย มันเห็นว่าวันนี้จริง การเวลาผ่านไปแล้วไม่จริง
จริงๆนะคะ นักวิทยาศาสตร์ที่บอกว่ามันใช่
จริงเหรอ อืม
พอณปัจจุบันนี้เนี่ย
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่
มันเอามาใช้ไม่ได้
แม้แต่ณปัจจุบันนี้ เอ่อ ที่หนูเพิ่งดูมาเนี่ย คือมีการย้ายโมเลกุลในระดับพวกอิเล็กตรอนโฟตอน แล้วบอกว่าหาย แล้วคนรู้สึกว่าตื่นเต้น
เออตื่นเต้นกัน
แต่พอ พออาจารย์มาบอกว่าอิทธิฤทธิ์เนี่ยมันสามารถที่จะย้ายวัตถุ
มันย้ายได้ มันเปลี่ยน เออ ย้ายวัตถุได้
จริงๆ ถ้าคนเข้ามาศึกษาตรงนี้เนี่ย มันทำได้ ทำได้ตัวใหญ่ๆด้วยไม่ต้องขนาดอนุภาค
ทำได้ขอโทษทีแต่มันหนีไม่พ้นในวัฏฏะสงสาร ไม่พ้นทุกข์
ใช่
เพราะการเกิดการแก่การตายเนี่ยเป็นทุกข์ประจำ
ค่ะ ค่ะ
ทุกข์จรก็คืออยากได้อะไรแล้วไม่ได้สมหวัง เจ็บไข้ได้ป่วยนี่เป็นทุกข์จร
ค่ะ
เนี่ยถ้าเราจะต้องเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนับแต่นรกจนถึงพรหม ก็หนีไม่พ้นทุกข์ครับ
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์ก็ไปหลงจนน้ำตาหยดก็เพราะอย่างนี้
เนี่ยแล้วหลายๆคนก็ยังยินดีอยู่ไงเพราะไม่หลงไงคะอาจารย์
ก็ยินดีก็เรื่องของเขาอ่ะชีวิตเป็นของเขา เขาต้องบริหารจัดการด้วยตัวเอง
ค่ะ และณปัจจุบันนี้ที่เราเจอหลายๆคนเนี่ยเครียดกังวลกับไอ้สถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นที่เราเห็นแต่ความเสื่อมอะค่ะอาจารย์ ตอนนี้ภัยธรรมชาติก็มาแล้ว ภัยภายในตัวเองอะ จิตใจมันก็แย่ลง สิ่งกระทบ ตรงนี้อาจารย์จะรับสถานการณ์ตรงนี้ยังไงคะ
ผมผมจะเล่าให้ฟัง เอ่อทุกวันเนี่ยมนุษย์ส่วนใหญ่นะเสื่อม เสื่อมคุณค่าในความเป็นมนุษย์ หนึ่งมีความเห็นแก่ตัวจริงไหม
จริงค่ะ
อันที่สองไม่ละอายชั่วกลัวบาปจริงไหม
จริงค่ะ
อันที่สามเอ่อไม่มีความกตัญญูกตเวทีจริงไหม
โอ้โฮ เดี๋ยวนี้เห็นเยอะ ชัดเจนมากขึ้น
นี่แหละคือความเสื่อมของมนุษย์ <laughs> นะ
คือ คือบริเวณไหนที่มีความเสื่อมอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยพวกเนี้ย
มันก็วิบัติ
เราจะเห็นถึงความวิบัติได้ค่อนข้างเร็วมากเลย
เห็นความวิบัติใช่แล้วก็ต้องรับผลของกรรมที่เราทำไม่ดี ก็กลับมาหาตัว เราไม่ต้องพูดถึงอะไรก็ดูในเมืองไทยแล้วก็เห็นวิบัติชัด
ค่ะ ค่ะ
นะไม่ต้องไปดูไกล
คือถ้าหลาย ๆ คนยอมรับสักนิดหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกว่าทุกคนทำกรรมมา แล้วต้องมาเจอสถานการณ์อย่างเนี้ย
เราพูดไม่ถูกว่าหลายคนยอมรับเนี่ยไม่ได้หลายคนที่จะมีปัญญาสูงสุดอย่างนี้มันไม่มีมันน้อย
น้อย
ที่จะเข้าถึงปัญญาอย่างนี้มันน้อย
ต้องพูดว่าน้อยคนยอมรับในสิ่งนี้
เอ่อน้อยคนยอมรับแต่น้อยคนเนี่ยเวลาไปทำกรรมอะไรขึ้นมาซึ่งคนส่วนใหญ่เขาไม่ทำกันเขาก็เรียกว่าเพี้ยน
อืม ค่ะ อะ จริง เขาเห็นพวกนี้แปลกค่ะ
ก็อาจารย์เนี่ยในคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาก็เรียกว่าด็อกเตอร์เพี้ยน
คือแรก
ไม่เถียง
ๆเขาไม่เข้าใจอาจารย์
เขาไม่เข้าใจเพราะไงมาไม่เถียงเพราะอธิบายยังไงเขาไม่เข้าใจปัญญาเขาแค่สุตตกจินตาแต่เราเข้าถึงภาวนามยปัญญาผมไม่อธิบายเลยครับเขาจะเรียกเพี้ยนไปแต่ผลปรากฏว่าเวลาหนังสือเชิญไปนู่นไปนี่เนี่ยเขาเชิญคนเพี้ยนทุกทีเลย
ค่ะ ค่ะ อืม <chuckles>
ก็เชิญมานี่เกษียณมาตั้งสิบสามขึ้นปีที่สิบสามนะเขาก็ยังเชิญไม่รู้จบเลย
ค่ะ
แต่คนที่ไม่เพี้ยนนะก็รอวันตาย
คือมันจะเป็นไปว่าคนใกล้ตัวเนี่ยมักจะมองไม่ค่อยเห็นคุณค่าไง
อืม
แต่คน
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนไกลตัวเนี่ยเขา เขามีทิฏฐิอยู่ในตัวหรือเปล่าคะอาจารย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่าอย่างนี้ฮะไอ้ไอ้ปัญญาที่เราเรียนทางโลกเนี่ยนะ
ค่ะ
มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีก็คือว่าไอ้ความรู้ตรงนั้นเนี่ยมันเหมาะเหมาะที่จะไปใช้แก้ปัญหาให้กับโลก
อืม ค่ะ
เพราะมันแก้ได้ชั่วคราวปัญหาหนึ่งหมดไปปัญหาอื่นเกิดขึ้นนะแต่ขณะเดียวไอ้สิ่งที่เราไม่ต้องการแล้วมันตามมาโดยอัตโนมัติคือตัวตนอัตตาหรืออีโก้หรือความเห็นแก่ตัวอันเดียวกัน
ค่ะ เอาล่ะ พอมาพูดถึงตัวตนอัตตาเนี่ย อาจารย์เคยบรรยายธรรมแล้วสอนชี้เข้าไปให้เขาได้สะท้อนถึงว่าคุณน่ะกำลังมีอัตตา มีตัวตนชัดเจนขนาดไหนค่ะ
ตอนนี้ก็มันถามว่ามันมีสักกี่คนที่จะมาฟังอาจารย์
ค่ะ
พระพุทธเจ้าท่านบอกบัวเนี่ยมันมีอยู่สี่เหล่า
ค่ะ
ไอ้หนึ่งสองสามเนี่ยพอจะสอนได้แต่ไอ้ไอ้ไอ้เหล่าที่สี่เขาเรียกปทะปรมะชวนเข้าไปฟังธรรมยังไม่ฟังไม่ไปเลย
ค่ะค่ะ
ชวนปฏิบัติธรรมอกมันก็จะแตกเยอะเลยครับ
อืม
<laughs> มันก็ต้องปล่อยไปตามกรรม
คือ คือกลุ่ม กลุ่มที่สี่ก็ต้องพระพุทธเจ้าท่านยังบอกเลยบอกว่า <chuckles> ใต้ใต้ใต้โคลนตม
ก็ต้อง ก็ต้องวางต้องวางสอนไม่ได้ แต่คนที่จะสอนได้ก็หนึ่งสองสาม
ค่ะ ค่ะ
นะไอ้บัวที่มันพ้นน้ำรอแสงมาปั๊บก็บานเลยอย่างนี้ท่านสอนได้
ค่ะ
หรือประเภทที่สองก็ฟังธรรมหรือฟังซ้ำหรืออธิบายเพิ่มพวกนี้ปิ๊งเลยก็มีครับประเภทที่สามอย่างพวกเราเนี่ยพอจะสอนได้เอออย่างนี้มี ผมเจอทั้งสามประเภทเลยครับ ในชีวิตเราเนี่ยมี
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่อาจารย์บรรยายธรรมแต่ละที่ที่อาจารย์เข้าไปเนี่ยคนหลากหลายเหลือเกิน อะไรที่เป็นสื่อที่อาจารย์จะรู้ว่าแต่ละที่คือคือตัวดิฉันเชื่อว่าเวลาอาจารย์เข้าไปเนี่ยไม่ได้เตรียมเรื่องหรอกแต่อาจารย์จะใช้มันมันจะมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาสะท้อนและอาจารย์พูดบางคนบอกกำลังจะถามเลยอะอาจารย์ตอบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ฟังให้ดีนะ
ค่ะ
ในครั้งพุทธกาลเนี่ยอัครสาวกมีอยู่สองใช่ไหม
ค่ะ
พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรเนี่ยเวลาท่านจะบรรยายธรรมเนี่ยนะ ท่านใช้อนุสาสนีปาฏิหาริย์แล้วก็ใช้อาเทศนาปาฏิหาริย์สองอย่างเนี่ยควบคู่กัน คนก็เลยจับใจ ส่วนท่านมหาโมคคัลลานะท่านใช้อนุสาสนีปาฏิหาริย์และใช้อิทธิปาฏิหาริย์ควบคู่กัน พระพุทธเจ้าใช้ทุกทุกอย่าง คนถึงศรัทธาไงอย่างบางทีอาจารย์พูดพูดไปเนี่ยไอ้ความคิดของคนมันแวบมาเรารู้ปั๊บเนี่ยเราก็มันตรงกับเรื่องที่เราพูดเราก็ใส่ลงไปเลย
ใช่ ค่ะ เนี่ยเป็นอะไรที่พอครูบาอาจารย์มาเนี่ยเอ้ยมันเป็นไปได้
เออเขาเรียกว่าเพี้ยนเออเมื่อสองวันนี้ไปบรรยายที่นิคมอุตสาหกรรมระดับผู้บริหารสูงๆนะ
ค่ะ
เขาก็ถามมีผู้บริหารคนก็ถามอาจารย์ครับ คนอย่างอาจารย์เนี่ยในเมืองไทยมีไหมผมตอบไงว่า
ค่ะ
ผมบอกคนเพี้ยนอย่างผมมีคนเดียวครับ <laughs> เขาหัวเราะกันทั้งห้องเลย
คืออาจารย์จะเป็นคนที่พูดค่อนข้างตรง
ตรงฮะตรงแล้วต้องขออภัยด้วยฮะ
ใช่เพราะว่าเนี่ยเคยได้ยินอาจารย์ตอบปัญหา
ขออภัย เออตรง
แล้วคนโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยเอ่อเขาทำเขาทำไมชีวิตเขาต้องเป็นอย่างงี้อย่างงี้แล้วอาจารย์บอกไปได้เลยว่าเขาทำกรรมอะไรเนี่ยซึ่งคนคนปลายทางนี่อึ้งเลย
ใช่ คนคนไม่รู้
คุณทำอันนี้มาใช่ไหม
คืออย่างนี้มันมันเป็นเหตุเป็นผลอ่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ผมเก่งนะคุณก็สามารถจะทำได้นะขอเพียงอย่างเดียวเข้าฌานให้ชำนาญแล้วออกจากฌานไอ้ห้าตัวนี้มีจริงคุณก็รู้หมดอย่างผมยกตัวอย่างเช่นวันนั้นไปบรรยายที่อำเภอสะบ้าย้อยสงขลา
ค่ะ
ก็คนฟังกันเต็มห้องเลยเขาก็นั่งกันที่พื้นเนี่ยนั่งนั่งอาสนะเนี่ยนะ
ค่ะ
ตอนนี้มีคุณพี่ผู้ชายคนก็นั่งเก้าอี้เนี่ยพอผมบรรยายเสร็จผมก็เห็นผิดสังเกตก็เลยหลังจากบรรยายก็ไปยกมือสวัสดีท่านคุณพี่ครับคุณพี่นั่งอย่างพวกเขาได้ไหมบอกผมนั่งได้ครับแต่มันยืดขาไม่ออกเขาพูดอย่างนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
พอท่านบอกว่ายืดขาไม่ออกเนี่ยผมไปเห็นปูมาปูทะเลเนี่ยรอบเก้าอี้เขาเต็มเลย
อุ๊ย
ผมก็ถามเขาบอกว่าคุณพี่ไปทำอะไรกับปูเนี่ยผมอาชีพมัดขาปู
โอ้โฮ
แล้วก็อาใหม่ก็จะไล่ฟังอย่าไปคิดว่าผมเก่งนะ
ค่ะ
คุณก็ทำได้ขอเพียงแต่ว่าเข้าฌานให้ชำนาญแล้วออกจากฌานไอ้ตัวนี้มีจริงอีกคนหนึ่งก็โทรศัพท์มาหาผมเป็นผู้ชาย
อืม ค่ะ
อาจารย์ครับผมเป็นอัมพฤกษ์ผมไปทำกรรมอะไรไว้เอาก็พระพุทธเจ้าโคดมบอกว่าไอ้ศีลห้าเนี่ยไอ้ข้อปาณาติบาตเนี่ยสำคัญ
อืม ค่ะ
<laughs> มันจะทำให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะอัมพฤกษ์นี่ก็ต้องไปเบียดเบียนเขาถูกไหม
ค่ะ อืม
เออเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านพูดนะคุณเป็นอัมพฤกษ์เนี่ยเพราะว่าศีลห้าคุณไม่บริสุทธิ์อุ้ยของผมบริสุทธิ์ครับ <laughs> ก็ตอบมานะเอ๊ะงั้นพระพุทธเจ้าโคดมก็พูดผิดเลย ผมก็ถามบอกเอ๊ะแล้วคุณมีอาชีพอะไรตอนนี้ผมอาชีพค้าขายครับเออค้าขายนี่ที่ว่าค้าขายขาอะไรค้าอะไร
อืม
ผมค้ายาฆ่าแมลงครับ บอกเนี่ยจำเลยที่หนึ่งเลยปาณาติบาต
โอ้โฮ แล้วมันเป็นหมื่นเป็นล้านตัวอาจารย์
<laughs> เออนั่นแหละ
คือสิ่งที่หลาย ๆ คนมอง มองไม่ถึ
ก็ตัวเองเป็นแหล่งแพร่ความไม่ดีออกไป
แหม พอ พออาจารย์พูดตรงนี้ทำให้หนูเกิดสงสัยแล้วล่ะค่ะ มีหลายคนคงสงสัยเหมือนกัน
อ่า
การที่หมอเข้าไปรักษาโรคคน ซึ่งไป ต้องไปทำลายชีวิตแบคทีเรียไวรัส
อืมผมยังไม่ตอบนะแต่ผมให้ความเห็นนะ
บาปไหมคะ? ค่ะ
ผมศึกษาทางด้านจุลินทรีย์เนี่ย เชื้อจุลินทรีย์บางตัวเนี่ยมีรูปมีนามบางชนิดนะ
ค่ะ
อย่างพวกโปรโตซัวพวกไอ้พลาสโมเดียมที่ทำให้เกิดไข้มาลาเรียเนี่ย พวกนี้มีรูปมีนามอย่างเชื้อไวรัสนี่มีแต่รูปนามไม่มีมันใช้พลังงานนะ
คือ นามนี่คือ
จิตพลังงานจิต
พลังงานจิตเขาไม่มีค่ะ
ไม่มี เพราะฉะนั้นไอ้จุลินทรีย์เนี่ยมีทั้งสองประเภท
ค่ะ
ก็ดูในครั้งพุทธกาลพุทธเจ้าท่านท่านบัญญัติวินัยไว้ข้อหนึ่งว่าสงฆ์เนี่ยถ้าจะดื่มน้ำได้ต้องกรอง
กรองค่ะ
และไอ้ที่มันหลุดออกมาเนี่ยเอาไปใช้ได้ แล้วเราดูด้วยเราศึกษาทางด้านจุลินทรีย์
ความละเอียด ค่ะ
ไอ้ที่มันหลุดไปจากถุงเนี่ยโอ้โหเชื้อเยอะเลย <laughs> เข้าใจนะ
ค่ะ
นั่นแหละพวกนั้นก็ก็เป็นพวกที่เราเราสัมผัสไม่ได้ว่ามันมีอะไรหรือไม่
อื
ก็ไม่ถือว่าเป็นบาป
ม
เนี่ยท่านก็ทำอย่างเงี้ยแต่เรามาศึกษาตรงนี้เราก็รู้ก็ผมก็อยากจะเล่า
ค่ะ
ให้ฟังว่า เป็นเรื่องเรื่องที่วิทยาศาสตร์เข้าไม่ถึงนะ
ค่ะ
เออมีอยู่วันหนึ่งผมไปเอ่อได้คุยกับหลวงปู่ดีลกท่านอยู่ที่หลังมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงเชียงราย มีเจดีย์ขาวๆอยู่บนยอดเขาเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นก็มีโอกาสผมก็ไปคุยกับท่านหลวงปู่ครับ อยู่ป่าอยู่ถ้ำไม่เข้าเมืองเลยเนี่ยเคยเป็นไข้ป่าไหมมาลาเรียเนี่ย ท่านบอกเป็นมา สามสี่ ครั้งแล้ว แล้วหลวงปู่ทำยังไงถึงหายท่านก็บอกว่าฉันธรรมโอสถ ผมก็ไม่เข้าใจคุณก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
ผมก็หลวงปู่เมตตาขยายความคำว่าธรรมโอสถ ท่านก็บอกว่าเข้านิโรธสมาบัติสามวัน โอ้พอเข้านิโรธสมาบัติสามวันนี้ผมถึงบางอ้อเลย เพราะอะไรเพราะว่าสภาวะนิโรธสมาบัติเนี่ยถ้าเราเจริญสติให้กล้าแข็งเนี่ยจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิประเดี๋ยวประดาวเนี่ยเขาเรียกคณิกะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้ากำลังสติเพิ่มขึ้นอีกก็เข้าตั้งมั่นจวนแน่วแน่เขาเรียกอุปจาระ
อุปจาระ ค่ะ
สมาธิ
ค่ะ
ถ้ากำลังสติเพิ่มขึ้นไปอีก ก็ตั้งมั่นแน่วแน่เขาเรียกว่าอัปปนาสมาธิหรือสมาธิในฌาน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเพิ่มกำลังของสติขึ้นไปอีกนิโรธสมาบัติ และคนที่จะเข้าถึงสภาวะเช่นนี้ได้ต้องเป็นอริยบุคคลอย่างน้อยพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ทำได้ครับ
อ๋อ
เนี่ยท่านเข้าไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะสามวันนะเจ็ดสิบสองชั่วโมง
อืม ค่ะ
ตัวแข็งเหมือนหินฮะลมไม่เข้าไม่ออก
ค่ะ
ถึงว่าจมโยมใส่ในท้องในในน้ำไม่ตาย <laughs> เพราะไม่ได้หายใจไอ้ circulation ของเลือดไม่มี
ค่ะ
เจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยตัวแข็งเหมือนหินผมเคยไปเห็นแล้วคนที่เข้านิโรธเนี่ยตัวแข็งจะยุ่งยกก็ต้องยกมาทั้งแข็งปลุกยังไงก็ไม่ตื่น
ค่ะ
ลมก็ไม่มีแต่คนทั่วไปคิดว่าตาย
เนี่ยแหละค่ะ เนี่ย นี่คือจุดเนี้ยแหละค่ะที่หนู
เพราะคนทั่วไปเขาใช้ระบบประสาทสัมผัสเอาสำลีมาจ่อเอ้ยไม่กระดิกเลย
ที่ ค่ะ
<laughs> ก็นึกว่าตาย
ก็ก็ไม่มีอะไรไหลเวียนแล้ว
เนี่ยเป็นความรู้สุตตากจินตาเข้าไม่ถึงความรู้สูงสุด
โอ้ อันตรายไหมคะกับการที่เราเผลอไปทำกับ
อันตรายครับคือก่อนที่จะเข้านิโรธสมาบัติเนี่ยพระบางองค์ที่ท่านไม่ประมาทนะท่านจะบอกลูกศิษย์จะเข้าหนึ่งวันถ้าหนึ่งวันนี่ไม่
ท่านที่ทำ ค่ะ
response ตัวแข็งอะไรอย่าเพิ่งคิดว่าตายนะแล้วเดี๋ยวท่านจะกลับมาก็อันนี้ก็เกิดขึ้นในครั้งที่ผมมาปฏิบัติธรรมอยู่เมื่อสามสิบห้าปีที่แล้วที่วัดมหาธาตุเนี่ย
อืม ค่ะ
ปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดมีเด็กผู้หญิงสองคนเป็นนักศึกษาในสถาบันเนี่ยนะ
ค่ะ
อุดมศึกษาเนี่ยก็มาฝึกกับท่านเจ้าคุณโชดกแล้วหนึ่งในสองเนี่ยได้ไปนำไปทำที่บ้านเข้าสภาวะนิโรธสมาบัติเนี่ยแม่ไปปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นลมหายใจก็ไม่มีก็บอกลูกตายแล้วโทรมาหาเจ้าคุณโชดกท่านเจ้าคุณอาจารย์ครับลูกอีชั้นตายแล้วที่มาฝึกกับท่านเจ้าคุณอ่ะเออโยมเอาไว้อย่างนั้นนะเดี๋ยวอาตมาจะไปที่บ้าน <laughs> พอท่านรู้ท่านก็ไปไปไปปั๊บท่านก็เข้าฌานแล้วก็เข้าถึงสูงสุดถึงขั้นที่นิโรธเนี่ยท่านก็เลยรู้ว่าคนเนี้ยเดี๋ยวสี่โมงเย็นก็จะกลับมาหลังจากนั้นพอท่านออกมาท่านก็บอกกับโยมแม่บอกว่าโยมไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นสี่โมงก็จะกลับมาแล้วท่านก็กลับวัดพอสี่โมงเข้ามาก็ลืมตาแล้วหายใจเป็นปกติ
ค่ะ นี่คือความโชคดีของคนนี้ไงคะ
ตอนนี้ก็จะเล่าให้ฟังจะเล่าให้ฟัง
ค่ะ
หลวงปู่ดิลกเนี่ย
ค่ะ
พอท่านเข้าอย่างนี้แล้วไอ้เชื้อพลาสโมเดียมเนี่ยไอ้กำลังของฌานพอมันหมดไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงมันหมดไปตัวก็ค่อยๆนิ่มลมก็เข้าออกได้เหมือนเดิม
ค่ะ
circulation ของเลือดก็ไหลเวียนได้
ค่ะ